ตอนตอนนักเรียนอยู่เนี่ยผู้ใหญ่ไม่ค่อยมีนะการเทศเด็ก
อันนี้ก็เป็นวงสากัจฉาของปฐมอโศกเรา
แต่วันนี้มีผู้ใหญ่เยอะบอกเออมากันเยอะ
นะครับ
ไม่รู้เป็นไรนะทำไมวัน
เราก็จะเน้นการสากัจฉาในทางธรรมะ แต่ว่าก็จะเกี่ยวข้องกับทุกเรื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าธรรมะ ล้วนๆอย่างเดียวนะครับ
เป็นไงคนอยู่สองร้อยสิบคิดถึงคนอยู่ร้อยสิบหรือยัง
ก็จะมีอะไรขบเคี้ยวกินกันเล็กน้อยนะครับ เป็นมังสวิรัติครับ ถามถามพ่อครูเลยว่า โมโหแล้วเป็นทุกข์เป็นกิเลสไหม โอเค เจริญธรรม เล่นน้ำกันมาแล้วใช่ไหมมึงหนู เจริญธรรมครับ
น้ำโค้งน้ำเย็นน้ำแฟนต้า
เด็กก็มีครับ
จอดจอดจอด
กลุ่มพวกเรานี้ครับ อาจจะเห็นว่าไม่ได้ใส่แมส แต่เราในอยู่ในพื้นที่ปิด อยู่ในพื้นที่ชุมชนที่มีการ ปิดแล้วก็ควบคุม โควิดอย่างดีนะครับ
กรรมเนี้ย เป็นปีหลายปีสั่งสมมาอย่างนี้อย่างนี้
เรื่องสุขภาพก็มีนะครับแต่จะอิงธรรมะแกเทียบทุกเรื่องครับ
อย่างเนี้ย ก็เลย ก็เลยเลือก
ท่านป่วยช่วงท่านป่วย
เพราะเพราะท่านอาจจะฉันเหมือนเครื่องจักรอะ เหมือนอย่างว่าไม่มีอารมณ์อ่าฉันฉันเหมือนเครื่องจักร
เหมือนหยอดหยอดน้ำมัน เหมือนหยอดน้ำมันนะ
เออเหมือนเติมน้ำมันรถรถยนต์อะ
บริหารกันนะผมทำแล้วร้านอ่ะผมก็เนี่ยมันปริ้นออกมา
นี่
ผมได้ท่าจากเนี่ยเราเราทำจนเราป่วยขนาดนี้มันก็ไม่ใช่ของเราแล้ว ผมก็เลยโยน
อุทายีคือใครแล้วก็เป็นอะไร
พระอุทายีนะเท่าที่ศึกษาถ้าใครเรียนวินัยจะรู้จักพระอุทายี
อืม
เป็นพระรูปหนึ่งที่ เกิดร่วมยุคกับพระเจ้าสมัยครั้งพุทธกาล
อืมอืม อืม
อุทายีนี่เป็น ต้นบัญญัติของสังฆาทิเศษสิบสาม
เหรอ
สังฆาทิเศษเนี่ยเป็นเป็นอาบัติหนักรองจากปราชิกปราชิกนี่มีแค่สี่
อืม อืม อืม
คือถ้าใครผิดปราชิกนี่เข้ามาบวชอีกไม่ได้แต่สังฆาทิเศษนี่ถ้าใครผิดเนี่ย
อืม
ต้องไปอยู่กรรม
อืม
หมายว่าไปถูกทรมานตนอยู่กรรม
อืม
พอพ้นกรรมแล้วก็ยังกลับเข้ามาได้
อืม
อุทายีนี่เป็นพระรูปหนึ่งที่เป็นต้นบัญญัติของวินัยพวกนี้สิบสามข้อเนี่ย
อืม เป็นเหตุหรือเป็นต้น
เป็นต้นต้นบัญญัติคือคำว่าต้นบัญญัติเนี่ย
อืม
ไอ้บัญญัติข้อนี้เหมือนกฎหมายเนี่ยบัญญัติก็เหมือนเหมือนกฎหมายเนี่ยมันยังไม่ได้ตราขึ้นมาพอมีคนทำผิดแบบนี้ขึ้นมาก็จะตรากฎหมายหรือตราพระวินัยขึ้นมา
อืม อ๋อ อ๋อ
ครั้งแรกนะคนทำผิดครั้งแรกเขาเรียกว่าเป็นต้นบัญญัติ
คืออุทายีนี่คือเป็นเหตุให้เกิดวินัย
คืออุทายีเนี่ยเขาอย่างคนมาทำบุญเนี่ย ไอ้อย่างอื่นน้องก็ทำมาเยอะแล้ว
อืม
อาตมา ไม่ต้องการแล้ว
อืม
แล้วแล้วพระคุณเจ้าต้องการอะไรนะ
อืม
อาตมาต้องการเมถุนเนี่ย
อ้าว
<laughs> นั่น
นี่อุทายีใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย โยมอุทายีเนี่ยทำอย่างนี้กับเขา
อืม
พอเรื่องถึงพระเจ้าฟังฟาร์มแล้วพระเจ้าบอกโมฆะบุรุษ
เออ
สมณะสากยะเขาไม่ทำกันอย่างนี้
เออ
จะครบหนึ่งปีเดือนหน้าเนี่ยครับ
ครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกของวิดีโอครั้งแรกนะครับ
ก็มารอบรอบสุดท้าย
ก็มีการสากัจฉากันเรื่องธรรมะ
ขับแท็กซี่สนามบิน ให้เพื่อนขับแท็กซี่มาส่งที่นาแดงครับ
แล้วก็ทุกเรื่องนะครับ ในกลุ่ม
วันที่สิบสี่เมษาครับ
สากัจฉาของชาวปฐมอโศกครับ
หกสามครับ
งั้นเท่านี้ก่อนนะครับเจริญธรรมครับ
อ่า แล้ว